แค่อันเดียว เมื่อก่อนมันมี
นี่ต้องมาเก็บดินนิดเลย กลางความบุกเบิกค่ะ
ความบุกเบิก
สวัสดีครับก็พบผมวิชัย ptt ครับวันนี้ก็อยู่กับ บริการขายของ คูโบต้าจักรเกษตรยนต์ของเรานะครับ นี่ก็อยู่ในยุคของโควิดนะครับ ก็ต้องมีมาตรการนะครับ ล้างมือนะครับ มีฉากป้องกันนะครับ นี่ก็อยู่กับเซลล์สุนะครับ เป็นหัวหน้าเซลล์ของคูโบต้าจักรเกษตรยนต์เรานะครับ ท่านใดที่ซื้อรถกับผมก็จะได้คุยกับน้องสุนะครับ เพราะเราเป็นหัวหน้าเซลล์ นะครับของเรา อันนี้ก็จะเป็นเซลล์อ้อยแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซลล์บอนะครับ เซลล์ของเราก็แข็งขั้นแข็งครับ ส่วนรถโปรโมชั่นมีอยู่ในกำมือทุกท่านนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับ มีรถทุกไซส์เลยตอนนี้นะครับ มีทุกไซส์เลยนะครับ เครื่องปลูกก็มีนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ มีครบครันนะครับ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นนะครับ ซื้อรถรุ่น M ทุกรุ่นแล้วก็แถมจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็มีรถทุกไซส์นะครับ ตอนนี้มีทุกขนาดเลยนะครับ มีรุ่น M95 นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ของลูกค้านะครับ จะส่งมอบกันวันที่ 2 มกรานะครับ ก็นี่ก็เดี๋ยวจะวางเงินดาวที่1 ล้านบาทนะครับคันนี้นะครับ M95 นะครับ นี่ก็จองไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น M6240 นะครับ มีรถนะครับ มีรถแล้วนะครับ นี่มี2คันนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ มีให้ดูทุกรุ่น อันนี้ MU57 L50 แบบคีบนะครับ แบบบุ้งกีตักนะครับ บุ้งกีตักเนี่ย มันจะเลียนแบบของรถแมคโครนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคย ดูการทำงานของบุ้งกีครับ ก็จะเหมือนรถแมคโครเลยนะครับ เหมือน control ฝั่งขวาของรถแมคโครนะครับ คือตัวนี้ก็คือคันยกตัว arm ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ส่วนเอาลงก็ตัวนี้ลงนะครับ ส่วนบุ้งกีตัวนี้คือ เทนะครับ คือพับลงนะครับ ส่วนตัวนี้คือตักไม่ใช่พูดผิด ตัวนี้คือตักนะครับ ตักตัวนี้คือคาย ตักปล่อย ตักเทนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ยก อันนี้ลงนะฮะ control ง่ายครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นบุ้งกีนะครับ จะไม่เหมือนคีบ เพราะว่าคีบเนี่ยมันจะมี ส่วนตัวปากคีบนะครับ มันมีชุดหลายชุด นะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับ มันก็เลยต้องเป็น control แบบ3ตัวนะครับ อย่างนี้นะฮะ3ตัว ก็ใช้คีบอ้อยค่อนข้าง work อยู่นะครับตัวนี้ก็ปัญหา จากที่มีปัญหาก็ได้รับการพัฒนาแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใช้งานแบบสบายใจได้นะครับ ส่วนล้อตัวนี้นะครับถ้าใช้งานจริงๆเราก็ไปขยับฐานล้อออกนะครับ รุ่นนี้เป็นถ้าเป็นคีบเนี่ยคูโบต้าจะให้มีเป็นล้อที่ขยับฐานล้อได้นะครับ ก็ขยับมากว้างๆเลยเพราะว่ามันจะได้ ไม่ล้มง่ายนะครับไม่พลิกคว่ำง่ายนะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ในระดับที่ แคบสุดนะครับก็จะออกมาข้างละประมาณ เกือบนี่เลยนะครับ นะฮะเกือบนี่เลย ได้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ นะฮะ MU 49 L50 L40 นะครับ รุ่น B นะครับมีทุกไซส์เลยนะครับ รถเกี่ยวก็น่าจะหมดหน้างานไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เป็น หน้าเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับ เก็บเกี่ยวอ้อยก็จะเป็นชุดคีบนะครับชุดคีบ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าบำรุงรักษานะครับ ในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็ขายดีมากครับตัวเล็กจนไม่มีรถส่งนะครับ เพราะว่า เราผลิตไม่ทันครับนะครับผลิตไม่ทันนะครับ ตัวนี้ก็จะบวกพ่วงกับเครื่องตีใบนะครับเครื่องสั่งใบอ้อย ของคูโบต้านะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปทดลองขับไม่ได้ออกไป test นะครับ ให้กับชาวไร่นะครับเพราะว่าเป็นยุคของโควิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง save นะครับ save ตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนศูนย์เรานะครับศูนย์เราก็เป็นรถใหม่นะครับหลายๆท่านถามว่า มี M95 ไหมพอคุยด้วยก็บอกว่ารถมือสองมีไหม คือของเราเป็นศูนย์บริการเป็นศูนย์รถใหม่นะครับ เป็นศูนย์รถใหม่ก็จะมีรถใหม่ส่วนรถมือสองก็ถามมาเรื่อยๆแล้วกันครับบางทีก็หลุดมาเหมือนกันนะครับหลุดมานะครับ แล้วก็หลายคนนะครับที่ถามว่ารุ่น M ที่เป็น M เป็นตัวคีบนะติดพร้อมรถมา ตอนนี้ไม่เห็นมีขายก็คือตอนนี้ หยุดการผลิตไปนะครับชั่วคราวนะครับเพราะว่า ก็ยัง อยู่ในขั้นตอนการผลิตแต่ผลิตไม่ทันครับนะครับผลิตไม่ทันนะครับ เลยยังไม่ผลิตนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำพูครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ